สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าแม่แหม่มเองจ้าเพื่อนๆจ๋าวันนี้คุณพ่อเข้าครัวอีกแล้ววันนี้ไม่มีโอนะจ๊ะวันนี้จะทำผัดเต้าหู้ให้แม่กับลูกทานนะจ๊ะผัดเต้าหู้ค่ะตอนนี้กำลังทำน้ำซอสอยู่นะคะก็จะมีผักมีข้าวโพด ถั่วลันเตาแครอทจ้ะเพื่อนๆจ๋าร้อนๆกันเลยจ้ะ เต้าหู้เราชุบแป้งทอดไปแล้วนะเดี๋ยวเราจะมาใส่ตอนที่ผักกันละอุแล้วเราจะไม่ใส่ไปก่อนนะคะเพื่อนๆจ๋าเดี๋ยวเละเพื่อนๆอาจจะทำเป็นบ้างแล้วนะแต่อันนี้คือแม่เพิ่งจะคุณพ่อเพิ่งจะลองทำ2ครั้งค่ะเพื่อนๆเท่าที่จำได้นะ หอมฉุยแล้วเพื่อนๆจ๋าใส่แป้งข้าวโพดนิดนึงนะคะเพื่อให้ หนุบหนับหนุบหนับให้อะไรเข้มข้นนิดนึง นี่จ้ะเพื่อนๆคุณพ่อเข้าครัวเองนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าเป็นกำลังใจให้คุณพ่อด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่แหม่มด้วยนะคะวันนี้คุณพ่อไม่มีโอนะก็เลยมาทำกับข้าวมื้อค่ำให้เราทานกันจ้ะเพื่อนๆจ๋านี่กำลังกวนอยู่จ้าผักก็จะมีถั่วลันเตาข้าวโพดนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าแล้วก็แครอทจ้ะเพิ่มสีสันให้น่าทานลูกจะได้กินผักเยอะๆเพราะบางทีเด็กไม่ค่อยทานผักจ้ะ นี่จ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่แหม่มด้วยนะจ๊ะมื้อค่ำค่ะวันนี้เรากินอย่างเดียวค่ะ3คนพ่อแม่ลูกจ้ะเพื่อนๆจ๋าแล้วก็จะมีเต้าหู้ที่เราทอดไปเรียบร้อยแล้วนะครัวบ้านแม่แม่ทำหน้าบ้านนะจ๊ะบ้านแม่เป็นบ้านเช่านะคะคือทำข้างในบ้านแล้วกลิ่นมันฟุ้งเพื่อนๆแม่ก็เลยแบบ มาทำหน้าบ้านให้อากาศถ่ายเทนี่จ้ะเพื่อนๆจ๋าเต้าหู้ที่ชุบแป้งทอดแล้วนะจ๊ะนี่จ้ะจะเป็นอย่างนี้เดี๋ยวพอเราทอดน้ำละอุแล้วจะเอาเต้าหู้ใส่ไปได้เลยเต้าหู้จะได้ไม่เละเพื่อนๆจ๋านี่นะจ๊ะ นี่จ้ะวันนี้มื้อค่ำของเราผัดเต้าหู้นะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้คุณพ่อด้วยนะคะคุณพ่อกำลังชิมรสอยู่จ้ะเราต้องใช้ช้อนนะเราจะไม่ใช้ทัพพี นี่จ้ะเพื่อนๆจ๋าไปก่อนนะคะ จ๋าคุณพ่อกำลังจัดใส่จานนะนี่ คุณพ่อทำเองจ้ะเพื่อนๆจ๋าผัดเต้าหู้นะคะใส่ผัก3สีก็จะมีแครอทข้าวโพดอ่อนแล้วก็ถั่วลันเตานะจ๊ะเพื่อนๆจ๋ากรุบกรอบ น้ำฉ่ำๆจ้ะผู้ใหญ่ทานได้เด็กทานได้นะจ๊ะ น่าทานมากๆเลยเสียงค่อนข้างดังหน่อยนะแม่ถ่ายอยู่หน้าบ้านจ้ะเพื่อนๆจ๋าฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้คุณพ่อป๊อปด้วยนะจ๊ะช่องแม่แหม่มเองจ้านี่จ้ะเพื่อนๆจ๋าเดี๋ยวไปทานข้าวกันเลยจ้ะข้าวเปล่าร้อนๆ